สวัสดีครับ คุณเคยสังเกตไหมครับว่าใต้ท้องรถที่คุณรักกำลังเผชิญหน้ากับอะไรอยู่ ไม่ว่าจะเป็นฝุ่นโคลนกรวดหิน หรือแม้แต่ความชื้นจากน้ำฝนและสภาพอากาศในบ้านเรา สิ่งเหล่านี้คือสาเหตุหลักของการเกิดสนิม ที่คอยกัดกินโครงสร้าง และลดอายุการใช้งานของรถยนต์ คุณอย่างที่คุณอาจไม่รู้ตัว การพ่นกันสนิมไม่ใช่แค่เรื่องของความสวยงามนะครับ แต่คือเรื่องของความปลอดภัย และยืดอายุการใช้งานรถยนต์ของคุณในระยะยาว เราเข้าใจดีครับว่ารถยนต์ไม่ใช่แค่พาหนะ แต่คือเพื่อนร่วมทางในทุกๆวัน คือทรัพย์สินที่คุณต้องดูแล วันนี้ครับ เรามีวิธีที่จะช่วยให้รถของคุณ ห่างไกลจากสนิมได้อย่างยั่งยืน ด้วยบริการพ่นสีกันสนิมคุณภาพสูง เราใช้ผลิตภัณฑ์มาตรฐาน เนื้อโพลิเมอร์พ่นเคลือบทุกซอก ทุกมุมของช่วงล่างรถคุณ ตั้งแต่เพลาแหนบ โช้คคัสซี ไปจนถึงใต้ท้องพื้น ปกป้อง อย่างสมบูรณ์แบบ ในทุกสภาพ ถนน ทุกสภาพอากาศ ผลลัพธ์ที่ได้คือ ช่วงล่างที่ดูเหมือนใหม่เสมอ แข็งแรง ทนทาน ปลอดภัย และช่วยยืดอายุการใช้งานของรถคุณไปได้อีกนานแสนนาน ไม่ต้องกังวลเรื่องการผุกร่อน ไม่ต้องเสียเงินซ่อมบำรุงแพงๆในอนาคต แค่ให้เราดูแล คุณก็หมดห่วงได้เลยครับ อย่ารอให้สายเกินไปนะครับ ให้เราดูแลช่วงล่างรถของคุณให้แข็งแรง ทนทาน และไร้สนิม ไปอีกนานแสนนาน สนใจครับ ติดต่อสอบถามและจองคิวบริการได้เลย ที่ร้าน โปรเกสคลีน หรือเยี่ยมชมศูนย์บริการของเรา ตั้งอยู่ในปั๊มน้ำมันคาวเท็กซ์อำเภอวังสมบูรณ์ จังหวัดสระแก้ว เราพร้อมดูแลรถของคุณด้วยความใส่ใจครับ